พี่ถามนิดนึงเป็นคนขี้อายทั้งสองคน
ครับ ไม่แต่ดีขึ้นแล้วครับใช่
นี่คือดีขึ้นแล้วเนาะเราเนาะ
ครับ
แต่ดีขึ้นมากจริงๆดีขึ้นมากจริงๆมีนนี่ดีขึ้นจริงริวขี้อายเหรอ
ดีขึ้นแล้วครับ
นั่นน่ะสิครับริวขี้เขินครับแต่ว่าด้วยงานริวค่อยๆปรับตัวครับพี่จ๋าแรกๆอย่างเงี้ยริวก็ไม่กล้าคุยไม่กล้าแสดงออกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบด้วยเราเจอคนเยอะมากขึ้นหรือว่างานเราต้องคุยกับคนอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆปรับตัวเพราะจริงๆแล้วริวรู้สึกว่า safe zone อย่างริวพี่มีนอย่างเงี้ยน่าจะเป็นปิงปองพี่มีนก็คือพี่บาสเอ้ยไม่ใช่พี่
อืม อ่า
พี่บาทใช่พี่บา
บาสเล่นบาส
เล่นบาสก็คือมีกีฬาเป็น
ทไทย
safe zone งั้นถามกลับไปตอนเด็กๆตอนเป็นเด็กๆเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กขี้อายเบอร์ไหนกันน่ะ
ก็จะมีเพื่อนเฉพาะแบบที่สนิทจริงๆอยู่แล้วครับไม่รู้จักห้องอื่นไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเอาเท่าที่มีเลย
ใช่เท่าที่มีเลยครับ
เวลาต้องแบบออกไปพูดหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยทำไง
ก็จำเป็นครับเพราะครูสุ่มเลขที่โดนครับคือเป็นคนแบบพูดไม่เก่งอยู่แล้วแล้วบางทีก็มีแบบ dead air บ้างแบบคิดว่าจะพูดว่าอะไรอะไรเงี้ยครับแบบเขินตลอดเลยทุกครั้งที่ออกไปหน้าห้อง
มีมั้งไหม
ริวหลีกเลี่ยงตลอดครับแบบ
เอ้ยคืออะไร
หลีกเลี่ยงการ
หลีกได้เหรอ
อีกเลี่ยงได้เหรอ
หมายถึงว่าอย่างเช่นเข้ามหาลัยครับ
อ่า
คือต้องมีงานกลุ่มครับริวก็จะแบบบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวผมเป็นคนกดสไลด์ให้เอง
เอ้ยเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกันเลย
หรือแบบถ้าสมมุติรอบไหนที่เขาบอกว่าต้องพูดทุกคนนะครับริวก็จะเลือกเรื่องที่ริวรู้จริงๆเช่นปิงปองเนี่ยครับแล้วก็จะพยายามพูดเร็วๆให้จนจบครับ
Switch Podcast.